ทำไม
ทำไมยังมาวาดดากให้นักเรียนดูวะดิ
ครูคะครูคือผู้น้อยๆนั่นคือว่าดากไงแต่คะ
หนูจื้นมันไม่ใช่ดาก
แล้วหมากอะไรล่ะถ้าไม่ใช่ดาก
หมากชมพู่
โอ้โหโอ้ถ้าชมพู่เป็นอย่างงี้กูจะไม่ซื้อกินจักทีเลย
ทำไม
เวลากัดกินก็จะคือกัดดากนี่
แล้ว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 ทีนี้เอาว่าเป็นคนจริงๆงอเนี่ยขนอะไร
ขนชมพู่
โอ้ยหนูดูแล้วมันขนดากค่ะ
นาเกลียด
ว่าไม่ได้จังไหนวะ
จังไร
ฝึกสอนหรือป้าดากให้นักเรียนเบิ่ง
ว่า
คุณครู
ว่าดากคุณครูว่าดาก
พูดจาไม่สุภาพ
เอาแบบสุภาพก็ได้
ว่า
คุณครู
ว่าตูดคุณครูว่าตูด
มีคนจะไปฟ้องผอมาจัดการกับเด็กพวกนี้
เอามาจากซิปหล่อเด้อพอ
ท่านผอคะเด็กพวกนี้พูดจาไม่สุภาพ
ใช่ฝ่ายมึงว่า
ไหนไหน
โอ้
ไอ้ตัวไหนไอ้เสื้อแดงเหรอ
กูไม่เกี่ยวด้วย
ฮะไอ้เสื้อแดงนี่หรือว่าครูฮะแกเหรอ ว่าครูเขาทำไมฮะ
นี่เลยครู
ฮะว่าครูเขาทำไมเอาตรงไหน
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
อ้าว
ไม่เกี่ยวไม่
ไม่เกี่ยวยังไงล่ะ
ลาแล้วลาเลย
ลาลงมาทำไมไอ้ตัวไหนว่าครูเมื่อกี้เนี่ยฮะ
เปล่าเปล่าหนูเปล่าว่าลูกพอว่า
ไหนน่ะ อีตัวนี้เหรอ
ไม่เกี่ยวนะหนูไม่ได้เรียนอยู่ชั้นน้ำเขาหนูอยู่ชั้นป หกแล้วค่ะ
โอ้เธอขึ้นมาเธอเมื่อไหร่
เลื่อนชั้นขึ้นเองค่ะ
งั้นลงมาเอง
เอาสอบตัวเองได้บาท
ไม่รู้ตามาตาเรืออะไรจะพูดอะไรก็พูดจะว่าอะไรก็ว่า
เสียหายหมดเลย
เออทำอย่างนี้เสียหายนะอ้าว ใครมาวาดดากไว้ตรงนี้ ฮะ
เนี่ย
ฮะ
รู้ไหมว่าใครวาด
ใครวาด
นั่นคุณครูตุ๊กตาเป็นคนวาด
อ้าว
แถมยังบอกพวกหนูจ้องที่กระดานนักเรียนดูให้ดีนะคะต่อไปนี้คุณครูจะวาดดากผอให้ดู ได้สิคะแม่
โอ้ไม่ได้นะครูไม่ได้นะทำอย่างนี้เสียหายนะนี่นะ ดากพ่อไม่เป็นอย่างนี้นะ
อ้าว
ดากพ่อขนเยอะกว่านี้นะ
โอ้ท่านผอ
แสดงว่าเขียนผิด
นี่มันไม่ใช่ดาก นี่มันรูปชมพู่เนี่ย
โอ้ยน่าจะทำอย่างนี้ซะแล้วก็ไม่เลยอันนี้ไปวาดเคืองเดียวมันก็คือดากเลย
งั้นดิฉันขอลาออกเลยไม่ส่งไม่สอนมาละสอนยากสอนเย็น
อ้าว
บอกเจ๊จอยหน่อยให้เบายากเยอะ
ไปไปรถ
ไปหาตำมือไป
ไปเลยได้งอแล้วไปรถ
เอาจะไปไหนล่ะครู
ไปสอนอยู่ภาคใต้พุ่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครูเก่าไปครูใหม่ย่อมมาขอเรียนเชิญครูคนใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน
มาแล้วก็บ่ได้สอนดอกค่ะเที่ยงล่ะ
มากินข้าวเอง เฮ้ยมึงไปกินข้าว
ยังสมามาซาแค่ไปซื้อแกงเซนกินกับข้าวกัน
เดี๋ยวก่อน
ยังล่ะคะเดี๋ยวเห็นยังเป็นกระเป๋ารถบ่คะ เป็นแอดค่ะ
ใครตีระฆังทำไม
ลูกพอตี
อ่า
ตีทำไม
ตีเพราะว่ามันเที่ยงแล้ว มีอะไร
ใครนะตีระฆัง
ลูกพอ
อ
คนไหนลูกผอ
มันกลับบ้านไปแล้วค่ะ
เมื่อกี้นี่ใครตีระฆัง
เมื่อกี้นี่ลูกผู้อึดอัดตี
คุณครูครับ ผมขอลาไปห้องน้ำครับ
อืม
เรียนโดดสูโหดโหด
ใครอนุญาต
หายปวดแล้วครับ
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
คิมฮอนคิมฮอน
พี่หอน
เป็นยังวะ
เอ้า
โอ้ยโอ้ยกูจำยังไม่ได้เลย
เอา
กูไม่ได้แจกกูล่าเหรอเนี่ยโอ้ยกูไปขายข้าวหลามกัน
เอาตัวรอดอ๋อ
เอาข้าวหลามกูบอกว่า
เก่ง เก่ง แน่มาก ไหน คนไหนเก่งอยู่ในห้องเนี้ย
เก่งหมดทุกคนละค่ะ
ลงจากต้นไม้เมื่อไหร่
ลงตัวเช้านี่นะจ๊ะหนูมารายงานตัวค่ะ
ชื่ออะไร
มันเรียกได้สองภาษา
อืม
ภาษาอังกฤษเรียกปิ๊ดภาษาไทยเรียกแหลม
ถ้ารวมกันน่ะ
แหลมปิ๊ด
อ๋อ เด็กหญิงแหลม
ค่ะ
เนี่ย
คือคือครับอีนี่ซื้อญี่ปุ่นมันก็มี
เหรอ
ใช่
ชื่ออะไรอ่ะ
ฮิโตจัง
พอพอ
อะไรนะ
ฮิโตจัง
นี่ไม่ได้คือพ่อบอกคือเจ้าของเนาะ
ยัง
คือเจ้าของญี่ปุ่นก็มีคือกันตัว
ชื่ออะไรอ่ะ
โคอิจิ
พอพอ
อ่ะครูเคยได้ยินนะโคอิจิ
โคโคโคอิจิฮิโตจัง
พอพอเลิกเล่น เนี่ย เด็กหญิงแหลม
ค่ะ
ที่หลังถ้าจะมารายงานตัวน่ะ ถ้าจะเข้ามาหาครูต้องถอดหน้ากากก่อนเข้าใจไหม
น่าจริงค่ะ
กูบอกมึงแล้วเดี๋ยวเวลามาเรียนให้ถอดหน้ากากออกแหลม
พอพอพอ
เลิกเล่น เด็กหญิงจื้นมานี่สิหนูหรือเปล่า ชื่อจื้นเหรอ
ภาษาไทยเรียกแขกค่ะ
ภาษาอีสานน่ะ
ชื่อนั่นแหละค่ะ
อ่ะแล้วเกี่ยวอะเกี่ยวอะไรกับภาษาไทย
เอาก็ครูพูดไทยนี่เนาะ
อืม
อ๋อ
พูดไทยน
หนูเก่งกว่าเพื่อน
ำค่ะ
เนี่ย หนูต้องรู้จักครูด้วย
คุณครูชื่ออะไรคะ
ครูอะไรใจดี
อ๋อลูก
และครูต้องการตัวช่วย
ไม่มีปัญหาค่ะหนูลูกผู้อึดอัดอยู่แล้ว
ครูฟังภาษาอีสานไม่ค่อยเข้าใจหรอก
เอาครูเป็นคนจังหวัดไหนคะ
ศรีสะเกษ
นี่เกมไม่ใช่อีสานเนี่ย
นี่เป็นบางภาคบางส่วน
เออ เอาบาง
เพราะว่าผู้นี้เพิ่นคือสิฟังอีสานบ่ได้ดอก
เออ
เพิ่นสิฟังออกก็เป็นแบบโจดกระเนียงโปรยปลาเปลงตอมตามโตกลางบุบบับบุบ
เออแม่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 สีเผาไทยน่ะจังหวัดศรีสะเกษน่ะ
เออ เออนั่นล่ะ
เออ
เอองานสีเผาไทยนั่นน่ะ
เออเออเออ
อืม
เออก็หลายประเทศอยู่ห่าง
อืมเออ
อืม
อืมอันภาษาเขมรเราในยุค
อะไรอยู่บอกว่าจังไหนว่าจังไหน
แม่ เชี่ยวเขาเสมอเพิ่ม
ฮะ
เชี่ยวเขาเสมอเพิ่ม
มันแปลว่าไง
แปลว่าเขามันเขียวเสมอเพิ่มไปเมื่อเลย
มันจะดับเทียบเขาเสมอพรึบ
อันนี้
อืม
รับประตันดอนบดีเจตรมรหะขอห่วงกรองกันเอาโยเอเงระบนิเวระปเจระปวดรังปวดเอวที่มุนก็มีรถไถและพรึถึงอบัตรา
พอ ทะลึ่ง แน่มากนะมีตัวช่วยละสิ เนี่ย เสนอหน้ามาพูดอะไร
โอ้ยแกขี้รักหนูยังมากวน
รู้ไหมอะไร
ไม่ใช่
มีไว้ทำไม
มีไว้คล้อง
มีไว้ทำไมอ่ะ
มีไว้คล้องกระปอม
อืม
เฮ็ดบ่วงใส่หัวมันนั่น ยามไป
อยากรู้ไหมมีไว้ทำไม
มีไว้ทำไมอ่ะ
ไปเคี่ยนเด็กดื้อ
ป้าเจ็บหอดที่รักเขาเลย
มาเรียนภาษาไทย
ภาษาไทย
โอ้ย
อะไร
รู้ไหม มีไว้ทำไม
อืม
เขาเรียกว่าอะไรรู้จักไหม
หนังสติ๊ก
เออหนังสติ๊กมีไว้ทำไมรู้จักไหม
มีไว้ทำไมอ่ะ
มีไว้จะยิงนก
เอา
เฮ้ย
เจอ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 
ไปมันจะโดนกู
อย่านะ
เอา ตายแล้วไอ้จืดถูกอีจืด
ตายแล้วอีจืน
ไอ้ซอยดักเนี่ย
ดิน
โอ้ย
<laughs> เอ๊ะมัน
ตาออกกระบาลเนี่ย
ติดเปิดเจอเลยวะ
หนูคือสิเรียนน้ำหมูมาได้ดอกค่ะขออนุญาตไปโรงพยาบาลนะคะ
เจิญบ่ต้องไปโรงพยาบาลดอกเจิญ
หยังล่ะคะ
ที่หนีจุนี่แล้ว
ที่นี้หยัง
แหลมท้องการแพทย์
ซอยเนี่ยซอยเนี่ย
เดี๋ยวกูจะซอย
ประทัดออกมันบ่ออก ประทัดออกคือเฮ็ดจังไดจังสิ
โอ้ย